ไทยไหมครับผัดใหม่ๆร้อนๆเลยนะลูกค้าจ๋า20 บาทก็อร่อยได้จ้า ทุกวันนี้ก็ประมาณ15 กระทะครับเยอะสุดที่เคยทำได้ก็42 โลครับใช่ครับผมผัดคนเดียวครับผมยืนผัดอย่างเดียวเลยครับอันนี้คีบอันนี้ห่อ
ขายห่อละ 20 บาทค่ะ ด้วยความที่ห่อละ 20 บาทเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนนะคะ แล้วก็คนที่มีเงินเดือนน้อยทานได้เยอะแยะเลยค่ะ สูตรของที่ร้านนะคะเป็นสูตรน้ำมะขามเคี่ยวค่ะน้ำมะขามเคี่ยวของเราก็คือใช้น้ำมะขามเคี่ยวล้วนเลยค่ะไม่ผสมน้ำส้มสายชูเลยสักหยดคือไม่เราจะไม่ประหยัดต้นทุนเลยค่ะหลักๆเลยก็คือว่าเราใช้วัตถุดิบที่ดีค่ะอย่างไข่เราใช้เบอร์0ค่ะถ้ามีใหญ่กว่าเบอร์0เราก็อยากใช้แล้วก็เต้าหู้เราก็ใช้แผ่นเป็นเต้าหู้นุ่มเกรดนุ่มที่สุดแผ่นบางค่ะกุ้ยช่ายก็เป็นกุ้ยช่ายเบอร์ใหญ่เบอร์แพงที่สุดผัดไทยร้านของเราจะเส้นนุ่มจะไม่เหมือนกับที่อื่นเลยค่ะเส้นของเราเนี่ยมันนุ่มก็คือเรารับประกันเลยว่าทุกเพศทุกวัยกินได้มีกากหมูนะคะใช้มันสันอย่างดีเลยค่ะแล้วก็ทำใหม่ๆทุกวันกระปุกละ10 บาททานด้วยกันแล้วก็จะอร่อยมากค่ะ
ลองเปิดใจทานครับผมรับประกันไม่ผิดหวังลูกค้าจ๋าผมเรียนจบมาแล้วผมเคยทำวิศวกรอยู่โรงงานครับตอนนั้นตัดสินใจจะไปทำงานที่เมืองนอกครับมันมีโควิดครับปรึกษากันกับแฟนครับว่าเอาไงกันดีพอดีพ่อแม่แฟนเขาก็ค้าขายผัดไทยอยู่ผมก็เลยว่าเราลองกันดูไหมอย่างเงี้ยทีแรกก็พ่อแม่เขาก็เป็นห่วงว่าเราเรียนมาตั้งสูงทำไมเราจะมาทำอะไรแบบนี้เราก็ตื้อบอกเราทำได้เราทำได้จนเราก็แสดงให้พ่อเห็นพ่อแม่เห็นแล้วว่าเราสามารถทำได้จริงๆครับ
ตอนนี้ตั้งแต่เริ่มนะคะก็ประมาณ 3 ปีค่ะเริ่มแรกเลยนะคะเป็น HR Training ทำงานไปได้สักพักเราก็รู้สึกว่าเราไม่ชอบค่ะสุดท้ายก็ตัดสินใจลาออกมาขอคุณพ่อคุณแม่ขายผัดไทยเพราะคุณพ่อคุณแม่เขาขายอยู่แล้วแต่ตอนนั้นยอดของคุณพ่อคุณแม่ก็ยังไม่ได้ดีมากค่ะก็เป็นร้านผัดไทยที่ตลาดนัดทั่วๆไปอะไรแบบนี้ค่ะ เราอยากขายของนะเราชอบคุยกับคนเราชอบงานบริการนะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำในตรงนี้ในส่วนของที่พ่อแม่เขาทำเนี่ยให้มันดีขึ้น ขายที่เดียวประจำคนจะเบื่อเคยลองขายตลาดที่มันมีทุกวันค่ะแต่ว่ามีลูกค้าเขาแบบเหมือนเดิมบอกว่าวันนี้เขาไม่ทานนะเพราะว่าเมื่อวาน2วันที่แล้ว3วันที่แล้วเขาทานแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าถึงของเราจะอร่อยหรือว่าดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าการที่ขายที่เดิมซ้ำๆทุกวันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้คนเบื่อได้ก็เลยเลือกที่จะลองหมุนเวียนเปลี่ยนตลาดดูอย่างบางที่ถ้าขาย1วันกลับมาอีกทีลูกค้าก็ตั้งหน้าตั้งตารอเราเพราะว่าเราจะมาขายแค่วันนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างวันนี้ต้องรอกินอะไรแบบเนี้ยค่ะ พวกลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็มาซื้อแล้วเขาก็ชื่นชมว่าเนี่ยน้องพูดจาดีมากเลยนะลูกสาวกับลูกเขยอันนี้คือเขาพูดจาเพราะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทำให้เขาอยากกลับมาซื้ออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มจาก 5 โลค่ะขยับมา 8 โล บางตลาดได้ 10 โลอย่างเงี้ยค่ะจนมาทุกวันนี้ค่ะก็อยู่ที่ประมาณ 40-45 โลต่อ 1 วันค่ะก็ประมาณ 15,000 บาท
ต่อวัน
ค่ะใช่ค่ะอันนี้คือไม่รวมกากหมูนะคะ ฝากให้กำลังใจนะคะ เพื่อนๆน้องๆนะคะที่ตอนนี้กำลังทำงานประจำอยู่หรือว่ารู้สึกว่าการทำงานประจำไม่ใช่ตัวเรานะคะแล้วก็ทำไปอาจจะไม่ได้มีความสุขมากอะไรแบบนี้ค่ะก็ลองมาเปิดใจกับอาชีพค้าขายตลาดนัดอยู่ดูนะคะเพราะว่าถ้าเรามาขายของหรือเราทำงานที่ไม่ได้ตรงกับที่เราเรียนมาค่ะมันก็ความรู้ของเรามันไม่ได้หายไปไหนค่ะมันก็จะยังคงอยู่แต่ว่าเราอาจจะเอามาปรับใช้กับการค้าขายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เสียดายนะทุกวันนี้ใบประกาศก็ยังติดเอาไว้ก็ยังมองอยู่แต่เขาว่ามันก็เป็นกำลังใจเราอีกอย่างหนึ่งว่าเอ้ยเราไม่ได้เรียนมาแต่เราจะสามารถทำอาชีพที่เราไม่เคยร่ำเรียนมาเลยแต่เราสามารถทำมันออกมาได้ดีเดี๋ยวเราก็ตั้งใจทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ฝากร้านเจ๊แอนผัดไทยอร่อยด้วยนะคะสาขาลูกก็จะขายวันพุธนะคะที่ตลาดวิภาวดี 16 นะคะทับ33 ส่วนวันพฤหัสวันเสาร์นะคะก็ขายที่ตลาดนัดใหม่กรุงนนท์ค่ะวันศุกร์ขายที่ตลาดเฮียเล็กเปิดท้ายคลองถมพระสมุทรเจดีย์ค่ะวันอาทิตย์จันทร์นะคะเป็นตลาดป้างามบางคูรัดค่ะส่วนสาขาคุณแม่นะคะเป็นสาขาต้นตำรับเลยนะคะก็จะขายอยู่ 5 วันด้วยกันค่ะวันจันทร์พุธศุกร์นะคะขายที่ตลาดจ่าโต้งค่ะอู่รถเมล์89ค่ะส่วนวันอังคารขายที่หน้าเทศบาลบางม่วงค่ะแล้วก็วันอาทิตย์ขายที่ตลาดนัดใหม่กรุงนนท์สวนผัก32ค่ะ